ทำเสียงอะไรทำเสียงอะไรเมื่อกี้ ยังไงลูก เขี่ยอะไรเขี่ยอะไรในปาก ฟันจะขึ้นใช่ไหม ฟันหน้าใช่ป่ะลูก
ทันนะสิ
ฟันหน้าจะขึ้นแน่เลยใช่ป่ะ ใช่ไหม ผมทำอะไรอ่ะ ไหนฝรั่งแครอท พาสต้าด้วย กินเยอะไปหมดเลย ตกพื้นก็เยอะด้วยใช่ไหม ไหนแม่ดูดิ
ตกเยอะมาก
ซ่อนไว้อ่ะ โอ้โห
ตกเยอะมาก
ไหนแม่ดูดิ แม่ดูดิ ซ่อนไว้ตรงไหนบ้าง
หนุเดี๋ยวนะ
ไหนไหนไหน ซ่อนไว้ตรงไหนบ้างไหนมาดูหน่อย โอ้โห เพียบเลยนะเพียบเลยนะ เดี๋ยวผมก็กินเองแม่ ได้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 กินให้หมดนะ ครับผม